ขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปยังธนาคารกลางสหรัฐ มีกระแสคลื่นทางการเงินลูกมหึมากำลังก่อตัวขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของโลก สัญญาณทุกอย่างกำลังชี้ไปที่จีน
ใช่ และการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโจ่งแจ้ง แต่เป็นการวางโครงสร้างอย่างเป็นระบบและซับซ้อนมาก สิ่งสำคัญที่สุดคือ การต้องแยกข้อเท็จจริงออกจากกระแสข่าวลือ
งั้นเรามาเริ่มจากประเด็นที่คนพูดถึงกันมากที่สุด เรื่องการอัดฉีดสภาพคล่อง 1.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้มันดูเป็นเงินจำนวนมหาศาลจริง ๆ
แต่มันคือการตีความที่คลาดเคลื่อน สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือการที่ธนาคารประชาชนจีนหรือ PBOC ประกาศลดสิ่งที่เรียกว่า RRR อัตราส่วนเงินสดสำรองของธนาคารพาณิชย์
RRR อธิบายง่าย ๆ มันคืออะไร
นึกภาพว่าธนาคารพาณิชย์ต้องมีเงินสดส่วนหนึ่งเก็บไว้ ห้ามนำไปใช้ การลด RRR ก็เหมือนการบอกว่าเอาเงินส่วนนั้นออกมาใช้ได้มากขึ้น ไม่ใช่การพิมพ์เงินใหม่ แต่เป็นการปลดล็อกเงินที่มีอยู่แล้ว
ซึ่งขนาดของสภาพคล่องที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากการลด RRR ครั้งนี้ อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านล้านหยวน
ใช่ แปลงเป็นดอลลาร์สหรัฐก็จะอยู่ที่ราวๆ 1.4 แสนล้านดอลลาร์เท่านั้น
คนละเรื่องกับ 1.5 ล้านล้านดอลลาร์เลย มันไม่ใช่เช็คเปล่าใบยักษ์ แต่เป็นเครื่องมือทางนโยบายการเงินที่เฉพาะเจาะจง
ถูกต้อง เช่นเดียวกับอีกข่าวลือหนึ่ง เรื่องที่ว่าจีนกำลังเข้าซื้อบิตคอยน์จำนวน 1 ล้านเหรียญ คำกล่าวอ้างนี้ปราศจากหลักฐานยืนยันโดยสิ้นเชิง
ในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลที่ทุกอย่างตรวจสอบได้บนบล็อกเชน จนกว่าจะมีใครชี้ไปที่อยู่ของกระเป๋าเงินนั้นได้ เรื่องนี้ก็เป็นได้แค่กระแสข่าว
ไม่มีมูลความจริง เมื่อเราปัดเป่ามายาคติเหล่านี้ออกไป คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเงินทุนจากจีนจะไหลเข้าสู่ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างไร
คำตอบดูเหมือนจะอยู่ที่ฮ่องกง แต่ก็ไม่ใช่ในแบบที่คนส่วนใหญ่คิดกัน
ตอนแรกทุกคนคาดการณ์ว่าเมื่อฮ่องกงอนุมัติกองทุน ETF เงินทุนจากจีนแผ่นดินใหญ่ จะทะลักเข้ามาผ่านโปรแกรม Stock Connect
แต่ความจริงคือมันไม่เกิดขึ้น เพราะโปรแกรมนี้มีข้อจำกัดที่ชัดเจน
ไม่อนุญาตให้นักลงทุนจากจีนแผ่นดินใหญ่ ซื้อกองทุน ETF ที่เกี่ยวข้องกับคริปโต
ตายสนิท แต่ดูเหมือนว่าจะมีประตูอีกบานหนึ่งที่ใหญ่กว่ามากกำลังถูกแง้มเปิด
ประตูนั้นคือโครงสร้างเงินทุนสถาบัน ทำงานผ่านภาคส่วนประกันภัย นี่คือกลไกที่แท้จริง
ผ่านบริษัทประกัน จุดนี้น่าสนใจมาก มันจะสร้างผลกระทบได้มากขนาดนั้นเลยหรือ
อุตสาหกรรมประกันภัยในฮ่องกงมีขนาดใหญ่มาก การจัดสรรเงินทุนเพียง 1%จากภาคส่วนนี้ ก็มีขนาดใหญ่กว่าเงินทุนรายย่อยทั้งหมดที่คาดการไว้เสียอีก และจุดเชื่อมโยงที่สำคัญที่สุดคือ บริษัทประกันยักษ์ใหญ่หลายแห่งในฮ่องกง เป็นบริษัทย่อยของกลุ่มทุนขนาดใหญ่จากจีนแผ่นดินใหญ่
เข้าใจแล้ว นี่จึงเป็นเหมือนการสร้างช่องทางลำเลียงเงินทุน ที่ถูกกฎหมายและอยู่ภายใต้การกำกับดูแล ให้เงินของสถาบันจากจีนสามารถไหลเข้ามาได้ โดยที่ไม่ต้องละเมิดมาตรการควบคุมเงินทุนของปักกิ่ง
ภาพที่ถูกต้องมันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่คลื่นสึนามิจากรายย่อยที่ซัดเข้ามา แต่มันคือภูเขาน้ำแข็งของเงินทุนสถาบัน ที่ยอดของมันเพิ่งจะโผล่พ้นน้ำ ส่วนตัวภูเขาทั้งลูกยังคงจมอยู่ใต้น้ำและกำลังเคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบ
ธนาคารกลางสหรัฐ แต่ตัวชี้วัดที่สัมพันธ์กับราคาบิตคอยน์อย่างมีนัยสำคัญที่สุดกลับมาจากอีกที่หนึ่ง
อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลจีนอายุ 10 ปี จากการศึกษาความสัมพันธ์ในอดีต พบว่าจุดสูงสุดของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรตัวนี้ มักจะเกิดขึ้นพร้อมๆ กับจุดสูงสุดของวัฏจักรราคาบิตคอยน์
เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ต้องช้าๆ จะบอกว่าตัวเลขของพันธบัตรจีนมีความสัมพันธ์กับราคาบิตคอยน์มากกว่าการตัดสินใจของเฟด มันฟังดูสวนทางกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่
มันเป็นไปได้เพราะทั้งสองสิ่งนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยเดียวกัน สภาพคล่องทั่วโลกหรือ global liquidity เมื่อเศรษฐกิจจีนมีปัญหา รัฐบาลจีนจำเป็นต้องใช้นโยบายกระตุ้น ซึ่งก็คือการขยายปริมาณเงินในระบบหรือ M2
เหมือนการเปิดก๊อกน้ำอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบการเงินโลก
และบิตคอยน์ในฐานะสินทรัพย์ระดับโลกที่มีอยู่อย่างจำกัด มีความสัมพันธ์กับสภาพคล่องทั่วโลกในระยะยาวสูงถึง 94%ที่สำคัญการขยายงบดุลของธนาคารประชาชนจีน มีความสัมพันธ์เชิงบวกกับบิตคอยน์ที่นัยยะสำคัญทางสถิติประมาณ 0.66
หมายความว่าในขณะที่เฟดพยายามดึงสภาพคล่องออกจากระบบ ธนาคารประชาชนจีนกลับไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอัดฉีดสภาพคล่องเพิ่ม เพื่อป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจของตัวเองเข้าสู่ภาวะถดถอย มันคือสองแรงขับเคลื่อนที่สวนทางกัน
และแรงขับเคลื่อนจากฝั่งตะวันออกกำลังจะมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการจับจ้องไปที่ธนาคารกลางเพียงแห่งเดียว คือการมองภาพที่ไม่สมบูรณ์ เราต้องมองไปที่ธนาคารประชาชนจีนด้วย
เรื่องเงินทุนสถาบันกับสมการสภาพคล่องน่าสนใจมาก แต่เงินก็แค่ครึ่งหนึ่งของสมการ ยังมีอีกเรื่องที่น่าประหลาดใจไม่แพ้กัน คือพลังในการสร้างบิตคอยน์ใหม่ๆ หรือการขุดที่ดูเหมือนจะกลับไปที่จีนแบบเงียบๆ
ใช่ แม้จะมีคำสั่งห้ามอย่างเป็นทางการในปี 2021 แต่จากตัวเลขล่าสุด จีนกลับมามีส่วนแบ่งกำลังขุด หรือ hash rate ทั่วโลก อยู่ระหว่าง 14-20%แล้ว นี่คือการฟื้นตัวที่น่าทึ่ง
คำถามคือ พวกเขาทำได้อย่างไร ในเมื่อมีคำสั่งห้ามที่ชัดเจน
พวกเขาดำเนินงานภายใต้ฉากบังหน้า มีรายงานว่ากิจการเหมืองขุดจำนวนมาก อำพรางตัวเองเป็นศูนย์ประมวลผลปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI Compute Centers
ซึ่งต้องการพลังงานและเครื่องประมวลผลประสิทธิภาพสูงเหมือนกัน
บางส่วนก็ดำเนินงานภายใต้ร่มของรัฐวิสาหกิจ เพื่อเข้าไปใช้ประโยชน์จากพลังงานส่วนเกินจากเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ โดยเฉพาะในมณฑลเสฉวนและซินเจียง
แบบนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การกลับมาของนักขุดรายย่อยแต่เป็นการสะสมกำลังขุดในระดับอุตสาหกรรม ที่รัฐบาลท้องถิ่น หรือแม้แต่รัฐบาลกลางรู้เห็นเป็นใจ
ถูกต้อง รัฐบาลอาจจะประณามคริปโตในที่สาธารณะ แต่ในทางปฏิบัติ พวกเขากลับปล่อยให้หน่วยงานที่เชื่อมโยงกับรัฐ สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากกิจกรรมนี้ได้ นี่คือการสะสมกำลังในระดับยุทธศาสตร์
ทั้งเงินทุนสถาบันที่กำลังจะไหลเข้ามา ทั้งกำลังการผลิตที่กลับไปที่จีน ภาพรวมมันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมด ว่ากำลังจะเกิดการโยกย้ายความมั่งคั่งครั้งใหญ่จากตะวันตกไปสู่ตะวันออก
ตัวเลขต่างๆ ยืนยันเรื่องนี้ชัดเจน ปริมาณการซื้อขายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก พุ่งสูงขึ้นถึง 69%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เมื่อเราดูจากบนบล็อกเชน จะเห็นการไหลออกของสินทรัพย์จากกระดานฝั่งสหรัฐ ไปยังกระดานฝั่งเอเชียอย่างต่อเนื่อง
หมายความว่าในขณะที่สถาบันในสหรัฐกำลังเข้าซื้อผ่านกองทุน ETF แต่ตัวสินทรัพย์บิตคอยน์จริง ๆ กลับกำลังถูกกว้านซื้อและถือครองโดยบุคคลและนิติบุคคลในเอเชีย นี่คือการเปลี่ยนแปลงผู้ถือครองอุปทานครั้งสำคัญ
มันคือการถ่ายโอนความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบแต่ทรงพลัง ผู้เล่นในฝั่งตะวันออกกำลังสะสมสินทรัพย์จริง ในขณะที่ผู้เล่นในฝั่งตะวันตกจำนวนมากเลือกที่จะเข้าถึงผ่านผลิตภัณฑ์ทางการเงิน นี่คือความแตกต่างในเชิงกลยุทธ์
แต่สถานการณ์นี้ก็คงไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียว ความไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจีนเอง ที่เป็นตัวผลักดันเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็น่าจะเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด เปรียบเสมือนดาบสองคม
ในนั้นบวก การทรุดตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์และตลาดหุ้นจีน ได้สร้างแรงจูงใจมหาศาลให้เกิดการโยกย้ายทุนออกจากประเทศ หรือ capital flight ประชาชนชาวจีนมีเงินออมภาคครัวเรือนสะสมอยู่สูงถึง 160 ล้านล้านหยวน
เมื่อสินทรัพย์ดั้งเดิมไม่ปลอดภัยอีกต่อไป พวกเขาก็ต้องมองหาสินทรัพย์ทางเลือกเพื่อหลบภัย เหมือนเป็นเรือชูชีพในตอนที่เรือลำใหญ่กำลังจะล่ม
แต่ดาบมันมีสองคมเสมอ ในอีกด้านหนึ่ง หากเศรษฐกิจจีนทรุดตัวเร็วและรุนแรงเกินไป จะเกิดภาวะขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง หรือ liquidity crunch
เมื่อคนขาดเงินสด พวกเขาจะถูกบังคับให้เทขายสินทรัพย์ที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายที่สุดก่อน
และคริปโตคือหนึ่งในสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงสุดในโลก ซื้อขายได้ตลอด 24 ชั่วโมง
และยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ใหญ่กว่านั้นอีก บิตคอยน์ที่รัฐบาลจีนยึดมาได้จากคดีในอดีต มีจำนวนเกือบ 200,000 เหรียญ
ใช่ ถ้าสถานการณ์ทางการคลังของรัฐบาล เข้าขั้นวิกฤต พวกเขาสามารถเทขายสินทรัพย์ส่วนนี้ออกมาได้ทุกเมื่อ และการเทขายในปริมาณขนาดนั้น จะสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อตลาดอย่างแน่นอน
งั้นถ้าจะสรุปภาพใหญ่ทั้งหมด แรงขับเคลื่อนในวัฏจักรถัดไปของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล มีต้นกำเนิดที่ชัดเจนมาจากฝั่งตะวันออก แต่มันไม่ใช่ภาพเดิมๆของการเก็งกำไรจากรายย่อย
ไม่ใช่เลย มันเป็นผลจาก 3 ปัจจัยหลักที่ทำงานร่วมกัน การขุดที่รัฐรู้เห็น เงินทุนสถาบันที่ไหลผ่านฮ่องกง และความจำเป็นในการย้ายทุนหนีจากตลาดที่กำลังพังทลาย
ซึ่งสภาพคล่องและดัชนีความสัมพันธ์ต่างๆ ที่เราคุยกันมา ก็คือข้อเท็จจริงที่สนับสนุนภาพนี้ การเคลื่อนไหวของตลาดโลกกำลังจะถูกกำหนดทิศทางจากฝั่งตะวันออกมากขึ้นเรื่อยๆ
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือน Coin101 Academy เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ